เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับ ขณะเราขับรถนะครับ รถเราแข็งกระด้างครับ ไม่นิ่มนวลครับ เหมือนขี่ม้าเลยนะครับผมสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ วันนี้ผมมีรายละเอียดและคำตอบมาฝากเพื่อนๆในคลิปครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าสาเหตุหลักๆ เกิดได้หลายสาเหตุนะครับ เราไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ไล่จากง่ายไปหายากนะครับ ผมเลยสรุปมาให้นะครับ เกี่ยวกับคำถามที่ว่าถ้ารถเราแข็งกระด้างเนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ สาเหตุที่หนึ่งที่พบกันบ่อยมากนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆไปเช็คลมยางครับ <laughs> ใช่แล้วครับ บางคนมองข้ามครับ บางคนเช็คลมยางนะครับ แข็งเกินครับ เติมเยอะเกินไป บางเรามาดูสาเหตุที่สองนะครับ
ลมยางดูก่อนเลย
ก็คือในส่วนของยางเสื่อมสภาพครับ ใช่แล้วบางคนใช้รถจนลืมครับ ว่ารถเราใช้มาสี่ปีแล้วสามปีแล้วห้าปีแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนยางรถยนต์เลยนะครับ หรือบางคนใช้น้อยบางคนรถพี่ดอกยางมันยังเหลือเยอะอยู่เลยนะครับ ยางรถยนต์เป็นส่วนหนึ่งนะครับ